อย่าเชื่อบิ๊กโจ๊กให้ตีตราไว้ก่อนเลยว่าบิ๊กโจ๊กก็ผิดเช่นกัน ถูกไหมอ่าเชิญต่อเลยครับบิ๊กโจ๊กครับ
ถูกต้องครับ ก็คือว่าอย่างนี้นะครับก็ต้องกลับเรียนว่า คำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนผมเนี่ย
อืม
มีหนึ่งปึ้ง แล้วใช้กำลังพลเนี่ยประมาณสองร้อยคน
ครับ
นะดำเนินคดีผมนะ แล้ว ทุกอันเนี่ยนะครับผมก็ต้องกลับเรียนว่า ทุกอันเนี่ยนะครับ ก็จะมีชื่อ ชื่อนี้อยู่อยู่ทุกอัน นะจะเปลี่ยนคำสั่งกี่อันก็จะมีชื่อคนนี้อยู่ก็จะเห็นแล้วว่านะครับ ของผมเนี่ย ใช้กำลังพลในการสอบสวน
ประมาณสองร้อยคน
โดยมีประมาณสองร้อยคน โดยมีพลเอกธนาชูวงศ์
ฮะ
นะรองผบตรเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนและสอบสวน
ฮะ
นะ แต่ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของท่านต่อศักดิ์ นะ มีทนายตั้มไปแจ้งความไว้ที่ สน.ตปูน
ต้นเดือนเมษา
อ่ามีการดำเนินคดีเช่นเดียวกับผมนะ
อืม
แต่ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ เอ่อของผมเนี่ยมีการดำเนินคดีโดยตั้งคณะกรรมการสอบสวนมาจนถึงระดับตรใช้กำลังพลประมาณร้อยกว่าเกือบสองร้อย แต่เดียวกันของท่านต่อศักดิ์เอ่อพอไปแจ้งโรงพักผู้กำกับตปูนเนี่ยนะครับเอ่อตามกฎหมายของปปชผมสรุปอย่างนี้กันนะฮะ ตามกฎหมายของปปชบอกว่า สำนวนกรณีที่เป็นเจ้าที่รัฐ
อืม
นะครับนะเป็นเจ้าที่รัฐกระทำความผิดนะจะต้องส่งสำนวนอันนี้ ไปยังปปช ภายในสามสิบวัน
ฮะ
นะครับนะ มีหลักกฎหมายอยู่นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่า ของท่านต่อศักดิ์นะครับก็ส่งสำนวนไปยังปปชเลย ภายในสามสิบวัน
คือแจ้งความต้นเดือนเมษาปลายเดือนเมษาส่งเลย
อ่า ส่งเลย
อันนี้ตามกฎหมายเป๊ะๆอ่า
ตามกฎหมายเป๊ะๆอ่าโอเคครับนะ
ส่วนบิ๊กโจ๊ก
อ่านี่ฮะ
อ่า
พรบปปชมาตราหกสิบเอ็ดนะครับนะนะครับบอกว่า กรณี ที่เป็นเจ้าที่รัฐนะครับ ให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้น เท่านั้น
ให้ตำรวจรวบรวม
รวบรวมเบื้องต้น แล้วส่งให้คณะกรรมการปปชภายในสามสิบวันนับแต่วันที่จะมีการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ
ครับ
อ่าโอเคอันนี้ ที่พี่เอบอกผมว่าที่พี่เอมาพูดรายการว่าการสอบสวนผมมันทำนานแล้วการสอบสวนเขาต่อศักดิ์มันเพิ่งเริ่ม อ่าผมจะพี่เอกเนี่ยพูดท่อนหน้าแต่ท่อนหลังเนี่ยท่อนแรกยังไม่ได้พูดนะครับก็เรียกว่าพูดความจริงแบบด้านเดียวนะคืออย่างนี้ ของต่อศักดิ์เนี่ย มาแจ้งเนี่ยทนายตั้มมาแจ้งวันที่หนึ่งเมษายน นะ ของผมเนี่ยเอ่อก็ถูกออกหมายจับนะประมาณวันที่สองเมษายนนะ แต่ทันทีที่ เอ่อทนายตั้มมาแจ้งผู้กำกับสน.ตปูนคือรายงานไปถึงผบตรรายงานไปถึงท่านเวกกิจรัตน์แต่พลเอกกิจรัตน์ก็ไม่ได้ตั้งกรรมการสอบสวนชุดใหญ่แบบอย่างผม